A ship going out of
การ ขายอาวุธยุทโธปกรณ์
Nassau where two people did indeed.
เป็นส่วน
สำหรับผมทุกอย่างคือแรงบันดาลใจ ผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันจะพาให้เราเนี่ยนะครับไปสู่เป้าหมายเหมือนกับธรรมของไอน์สไตน์ที่พูดไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่าสำคัญกว่าความรู้ที่เรามีด้วยซ้ำไป ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจ ถึงแม้ว่าเรามีความรู้เราก็ไปไม่ถึง สามสิบ ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นผู้นำทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านเกี่ยวกับการ
That that number is just way off base and maybe only five, ten, or fifteen people are
รับสัญญาณดาวเทียม การ uplink การส่งสัญญาณ ดาวเทียม
เงินรายปีจากสามพัน
actually missing,
หกร้อย
นี่คือสิ่งที่เราผ่านมา
unaccounted for.
แล้วเราก็ขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เพราะเราทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาโดยตลอด ผมไม่ได้มองแค่เป็นสโลแกน ผมมองเป็นสิ่งที่เราเนี่ยพอพูดออกไปสิ่งนั้นเราต้องทำได้ เป็นคำมั่นสัญญาจากเราว่าถ้าซื้อสินค้าของ พี เอส ไอ ไป สินค้านั้นต้องชัด และชัดไม่ธรรมดา มันชัดเวอร์ ปกติมันชัดร้อยมันก็มากแล้วใช่ไหมครับ จริงๆไม่มีในโลกไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราบอกว่าชัดล้านแสดงว่ามันชัดจริงๆ เป็นคำมั่นสัญญาจากเรา
จากจุดเริ่มต้น เราได้สานต่อพลังเพื่อสร้างสิ่งดีๆ สร้างโอกาสและมอบคุณค่าของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับทุกชีวิตอย่างต่อเนื่อง วันนี้บริษัท พี เอส ไอ Corporation จำกัด คือผู้นำด้านการผลิต จำหน่ายอุปกรณ์ที่ใช้ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศที่หลายคนไว้วางใจ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีของเรา ทุกวันคือการไม่หยุดนิ่ง เรายังคงคิด เรายังคงทำสิ่งดีๆ เรายังคงสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าเพื่อทุกชีวิตด้วยความตั้งใจ
ถ้าเกิดว่าเราจะ support คนรุ่นใหม่ครับในอนาคตเนี่ย คน Gen Y ก็จะมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต มาพร้อมกับ Online มาพร้อมกับเทคโนโลยี หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ไม่ใช่แค่คำว่าชัดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มันจะเป็นสินค้าอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับ Home Innovation ที่มันจะทำให้คุณเนี่ย ได้รับบริการที่มันมากกว่าเดิม คำว่าวางใจได้มันคือสิ่งที่เป็นคำมั่นสัญญาที่เราจะบอกกับลูกค้าเราว่า เราอยากจะบริการเขาจากใจนะครับ เราอยากจะทำให้เขา เชื่อมั่นได้ว่าเราพร้อมจะให้บริการหรือรับผิดชอบกับสินค้าเราทุกตัว ทุกผลิตภัณฑ์กับลูกค้าของเราทุกคนแน่นอน
พี เอส ไอ มีทีมงานระดับมืออาชีพ เพื่อคิดค้น พัฒนา เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ดีและมีคุณภาพที่สุด เรามีโรงงานที่ทันสมัย พร้อมนำเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัย เพื่อผลิตสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ เรามีทีมติดตั้ง ทีมงาน support ที่ดีพร้อม และเรายังคงมอบบริการที่ไม่รู้จบเพื่อลูกค้าทุกคน วันนี้ พี เอส ไอ พร้อมก้าวไปไกลกว่า ด้วยการเป็นผู้นำในธุรกิจการสื่อสารและ Home Innovation เพื่อการใช้ชีวิตยุคใหม่ที่สมบูรณ์แบบ ด้วยผลิตภัณฑ์หลากหลายที่มอบคุณค่า มอบความสุข มอบคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน
เราอาจจะเป็นพลังเล็กๆที่ทำให้โลกเราเนี่ยนะครับมันลดความร้อนลงฉะนั้นเราก็เลยคิดเป็นสิ่งที่เราบอกว่าพลังงานสะอาดนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจและมุ่งมั่นอยากจะเดินต่อไป
ผมคิดว่าลูกค้าจะวางใจเราได้เนี่ยเราก็อยากจะส่งมอบคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ ที่เราทำได้จากใจของเรา